นางจันทารัตน์ ล่าปิงเมือง หรือป้านา อดีตข้าราชการด้านพยาบาลอายุเวชกรรม ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุมากว่า สิบสอง ปี กับการทำงานด้านจิตอาสาเพื่อช่วยเหลืองานด้านสังคม เกี่ยวกับผู้สูงอายุในจังหวัดปทุมธานี กับตำแหน่งประธานสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย สาขาจังหวัดปทุมธานี โดยที่ป้านาจะต้องดูแลสมาชิกทั้งหมดกว่า สี่หมื่น คน จากเครือข่ายผู้สูงอายุทั้งหมด เจ็ด อำเภอ ซึ่งป้านาจะเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และประชาชนผู้สูงอายุ โดยป้านาเล่าว่าการเป็นอาชีพพยาบาลเกษียณได้แต่อายุข้าราชการ แต่ไม่มีวันเกษียณอายุของการดูแลรักษาคนได้ นั่นจึงอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ป้านาตั้งใจทำงานในส่วนของตรงนี้ด้วยจิตวิญญาณวิชาชีพของพยาบาลที่ดูแลคนมาเกือบทั้งชีวิต และได้มองเห็นปัญหาของผู้สูงอายุในสังคมที่อาจถูกทอดทิ้ง ป่วยสารพัดโรค หรือต้องอยู่กับที่บ้านเฉยๆ ทั้งๆที่ยังทำประโยชน์อื่นๆได้อีกมากมาย และในโอกาสที่สังคมไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ป้านาจึงสอนคนในกลุ่มเสมอ เพื่อให้เตรียมความพร้อมอย่างมีสติ ป้านาไม่อยากให้คนในสังคมมองว่าผู้สูงอายุเป็นภาระของสังคม วันนี้ที่ป้านาทำได้คือการจัดกลุ่มรวมตัวกันของผู้สูงอายุที่วัดชัยสิทธาวาส โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสให้ใช้ศาลาวัด เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของกิจกรรมของสภาผู้สูงอายุ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การจักสานตะกร้า การทำพวงมาลัยจากใบเตย การทำน้ำยาทำความสะอาด และอื่นๆอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้เมื่อกลุ่มผู้สูงอายุทำแล้วก็สามารถนำมาขายได้ที่หน้าร้าน เพื่อเพิ่มกำไรเล็กๆน้อยๆให้กับกลุ่มตัวเองได้ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการร้องเพลงคาราโอเกะ เพื่อผ่อนคลายอิริยาบถ การเล่นดนตรีไทย และกิจกรรมการออกกำลังกาย เพื่อส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดีอีกด้วย
ไม่ได้ป้านาก็จะสอนให้ผู้สูงอายุเนี่ย รู้จักรับกับมันอย่างมีสติ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องไปสร้างภาระ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับผู้สูงอายุป้านาจะทำไม่ว่าร่างกายจิตใจด้านเศรษฐกิจด้านสังคมป้านาจะบอกกับสังคมเสมอว่า
คุณย่าแข็งแรงมากเลยครับ
บอกกับทุกคนที่มาติดต่อกับป้านาว่าป้านาอยากให้มีพื้นที่ในสังคมสำหรับผู้สูงอายุ
คุณโกสุม วานิชวโรจน์ อดีตข้าราชการครูวัย เจ็ดสิบสาม ปี หนึ่งในสมาชิกของสภาผู้สูงอายุกล่าวว่า ตนได้มาร่วมกับกลุ่มสมาชิกที่นี่ได้สิบกว่าปีแล้ว โดยที่มานี่จะทำให้ตนเองนั้นมีสุขภาพจิตใจที่ดีขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเพื่อนเยอะที่คอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยมาที่นี่ก็จะแบ่งเวลามาไม่ทิ้งทางบ้าน
ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แล้วก็มีเพื่อนฝูงเอื้อเฟื้อ
ได้สังคมใหม่ๆ
อ่าเอื้อเฟื้อต่อกันนะแล้วก็เอื้อเฟื้อต่อกันแล้วก็ช่วยเหลือกัน เอ่อกลางวันเราก็ทานอาหารร่วมกันมันก็มีความสุขดี แต่ว่า
ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านของจำนวนประชากร เนื่องจากมีอัตราการเกิดในจำนวนที่น้อยลง ซึ่งกำลังสวนทางกับอายุของคนที่อยู่ได้ยืนยาวขึ้น จึงส่งผลทำให้รัฐต้องมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น จากการต้องดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ จากข้อมูลงานวิจัยสัมมนาของสำนักงานเศรษฐกิจและการคลัง เกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงทางการคลังกับปัญหาการเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ ได้ประเมินรายจ่ายด้านชราภาพ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากจำนวนเงิน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันเก้าสิบหก ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบสอง ต่อปี เช่นเดียวกับด้านรายจ่ายรักษาพยาบาลสวัสดิการทางสังคมที่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากจำนวนเงิน สองแสนสองหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นจำนวนเงิน ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเก้า ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้า ต่อปี จากข้อมูลตรงนี้สามารถสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้น จึงอาจส่งผลได้ต่อด้านการคลังของรัฐบาล จากนโยบายด้านสวัสดิการทางสังคมของผู้สูงอายุ ทั้งจากกองทุนประกันสังคม กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ และกองทุนเงินบำเหน็จบำนาญของข้าราชการ สุดท้ายนี้ ป้านาหวังว่าประเทศไทยจะมีการตื่นตัวและปรับเปลี่ยนในเรื่องของสวัสดิการทางสังคมของผู้สูงอายุ เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนของผู้สูงอายุที่มีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน เพื่อให้การใช้ชีวิตของผู้สูงอายุมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้ และอยากให้มีการทำกิจกรรมอย่างนี้กับทุกๆที่ทุกๆจังหวัดในประเทศไทย โดยที่อยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วม และมาสนใจในตัวผู้สูงอายุให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะได้มาเอาสิ่งต่างๆที่เป็นภูมิปัญญาที่มีอยู่ในตัวของผู้สูงอายุนำออกไปเพื่อสืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งสิ่งที่สังคมควรจะทำให้กับคนกลุ่มนี้ คือการตอบแทนพระคุณ และตระหนักในคุณค่าของผู้สูงอายุ โดยไม่ทอดทิ้งไว้ เพื่อให้เป็นภาระแก่สังคม และรัฐบาลต่อไปในอนาคต จักรดุลย์ สมศรี ทีมข่าว อาร์ เอส ยู News รายงาน